สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ puddingkat Channel นะครับ วันนี้เรากลับมาแล้วนะครับ กับตัว Branze & Bransel หรือเจ้าแฝดนะครับ ตอนนี้กลายเป็น C6 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากที่แคทได้ป้ายยาหลังลงคลิป C2 ไปแล้วรู้สึกว่าอยากเปิด C6 เพราะรู้สึกตัวมันดีจริงๆ ตอนนี้แคทก็เลยเอามาพร้อมกับ C6 ก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูว่าเฮ้ยมันคุ้มไม่คุ้มในการเปิด C6 นะครับให้เป็นแนวทางเพื่อนๆได้ดูว่าเปิดมาแล้วเป็นประมาณนี้อะไรยังไงนะครับ แน่นอนน้องช่วยแบกทีมกายภาพด้วยหนึ่งผมก็เลยเสียตังค์มาขนาดนี้ที่สำคัญเพราะฉะนั้นอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แทนกำลังใจเล็กๆ ในการทำข้อมูลให้เพื่อนๆละกันนะคะ ฝากหน่อยนะโอเคพร้อมกันแล้วมารับชมกันได้เลย Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำในราคาพิเศษ พร้อมเกมอีกมากมาย โดยเฉพาะเกม Seven Knights Re:BIRTH ราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ยังเติมได้ 24 ชั่วโมงด้วยนะ พร้อมโปรเด็ดเติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์ลุ้นรับฟรีอีก 1 แพ็คแถมยังมีส่วนลดในครั้งต่อไปอีกนะ มีช่องทางในการเติมที่หลากหลาย รวมถึงช่องทางใหม่อย่าง S Pay Later เติมเกมถูกคุ้มกว่าใคร แล้วก็มี point แถมสะสมมีสิทธิ์อีกมากมายเยอะแยะที่ Richman Shop หรือจะ add ไลน์ไปคุยกับแอดมินโดยตรงก็ได้นะ
มาค่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องเลย พวก skill อะไรข้อมูลพื้นฐานอธิบาย ตัวเบื้องต้นเดี๋ยวแคทแปะลิงก์ไว้ใน description นะคะแคทเคยมารีวิว C2 ไปแล้วคลิปที่แล้วเอง โอเค เดี๋ยวคลิปนี้แน่นอนเราจะมาปรับ stat ตัวบันแล้วก็บันเซลให้มันเป็นเข้ากับ C6 แล้วก็พวกโบนัสต่างๆ แล้วก็แนวทางการเล่นก็จะมีการเปลี่ยนไปด้วยนะแต่ในส่วนของของอะไรยังไงแคทก็ยังใช้เป็นเซตจุดอ่อนอยู่นะคะ ตามที่เห็นเลย ตัวอาวุธเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญนะแคทบวก 5 มาแล้ว คลิปที่แล้วเหมือนลืมบวก 5 ตอนนี้ก็เลยแบบ attack น้อยไปหน่อยแต่เหมือนจะไม่ได้โน้ตเอาไว้อะก็นั่นแหละขอโทษดีครับลืม <laughs> ในส่วนของอาวุธนะคะ ก็ใส่เป็นอัตราคีข้างหนึ่งแล้วก็ใส่โจมตีเปอร์เซ็นต์อีกข้างหนึ่งนะ ส่วนเกราะ 2 ชิ้นใช้เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่เลยนะคะ อันนี้สำหรับ stat โดยรวมกลายเป็นประมาณนี้แล้ว คือเราจะต้องไปโฟกัสสุดๆกับพวกค่าพลังโจมตีเนาะค่ะก็เลยจะเห็นว่าคัตใส่พลังโจมตี 3 ชิ้นเลย แล้วก็มีอัตราคีแล้วก็พวกจุดอ่อนสำหรับแหวนนะคะ เครื่องประดับที่ใส่อันนี้นะคะ เป็นแหวนอมตะค่ะ ตามนี้เลย ตอนนี้บวก 5 แล้ว stat ถูกต้อง <laughs> โอเคสำหรับทีมใน PVP Formation ที่แคทเลือกใช้จะเป็น หน้า 3 หลัง 2 นะคะ ตอนนี้แถวหน้าจะเป็นเอริเซีย แล้วก็มีลิง แล้วก็มีคางุละสำหรับแถวหลังใส่เป็นไคแล้วก็บันกับบาเซลมาส่วน skill ที่เรียง 3 อันตามหน้าจอนี้ skill แรกเป็น skill บนลิงนะครับ แล้วก็ skill ล่างคาย แล้วก็ตามด้วย skill บนของคายนะคะสำหรับสัตว์เลี้ยงที่ใช้จะเป็นตัวน้องยูนะคะ หมาเอาไว้ลด heal ลดเกราะอะไรประมาณนี้ Formation แคทบอกตรงๆว่ามันต่างจาก C2 อยู่ในระดับหนึ่ง คือแคทอะเอาเฟย่าลูกรักออกไปแล้ว แล้วก็เปลี่ยนเป็นอลิเซียมาแทน คือ formation เนี้ย ตัวจะต้อง Attack เยอะมากที่สุดนะคะ ก็คือควรจะเป็นบันกับบันเซลนะ เพราะว่าเผื่อในกรณีที่เราเจอใครฝั่งตรงข้าม ไอตัวใครปกติมันจะมี debuff ที่ชื่อว่าการเพ่งเล็งของผู้ทรงพลังอยู่ ไอ debuff นี้มันจะทำให้ใครโจมตีปกติเน้นตัวที่มัน มี debuff นี้เป็นพิเศษหรือแบบ 1%เลย เอ้ย เต็ม 100%เลย คือมันก็จะตีแล้วก็เล็งจนกว่าจะตุยนะคะผม มันก็จะเข้าทางบานกับบานเซลเลย ตรงที่น้องเขามี buff กันคุ้มกันความเสียหายหลาย turn มากๆเนาะ จาก passive เขามาเนาะ แถมมี buff อำนาจด้วย แล้วเราก็ยังใส่แหวนอมตะด้วยนะคะ ก็บอกเลยว่าตัวบานเซลก็เป็นตัวล่อใคร ตัวล่อตัว damage ที่ดีมากๆ อาจจะไม่ใช่ใครนี่ก็ดีล่อตัว damage ที่ดียืนนานเลย ส่วนการที่เรา up attack มาเยอะ มันยังมีข้อดีอยู่อีกอย่างนะคะ ก็คือตรง passive ที่ว่าถ้าเกิดทีมเราจัดการศัตรูได้ ก็จะได้โล่เทาเนี่ยตาม attack ของบันกับบันเซลด้วย อันนี้คัดบอกเลยว่าดีมากๆ เดี๋ยวให้ดู ในเคส PVP อีกทีนึงว่ามันเห็นผลภาคจริงๆเลย และบอกเลยว่ายิ่งเอามาเล่นคู่กับลิงที่มีฮิวทั้งทีมด้วยนะ ก็คือทั้งฮิวทั้งโล่ ทีมเราก็คือยืนนานขึ้นในระดับหนึ่งเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งสำหรับ skill บันกับบันเซลอีกนะคะ ก็คือเราจะไม่มาเซตไว้ตอนแรกนะ เพราะว่าอย่างที่รู้ ตอนนี้เรา C6 เพราะงั้น skill เรามันจะมีชุบด้วย ซึ่งถ้าเกิดในช่วงแรกเนี่ย ยังแบบมีตัวเต็มในสนามก็เลยแบบไม่ได้ชุบใครอะไรเงี้ย เอาไว้ชุบตอนท้ายๆแล้วกันจะดีกว่าก็เลยไม่ได้ set skill เอาไว้ มาเดี๋ยวพูดเยอะขนาดนี้จากการวิเคราะห์ไปแล้วเดี๋ยวเราโชว์ให้ดูเลย มาแล้วครับ เจอทีมกายภาพเหมือนกัน ตัวนี่เหมือนกันเป๊ะเลยแค่ยืนคนละที่ โอเค เปิดไปด้วยลิง โอเคเขาก็ใช้ลิงเหมือนกัน ตรงนี้นะครับ อย่างที่เห็น ปล่อย skill คายไปแล้ว เก็บน้องคาคุระไปได้หนึ่งนะครับทำให้เราได้โล่จาก passive ของตัวแฝดนะ มาแล้ว แล้วอย่างที่เราบอกนะคะ เราจะต้องทำ attack ให้สูงกว่าใครฝั่งเราเนาะ มันก็เลยทำให้ใครฝั่งตรงข้ามนั้นไปเล็ง debuff ผู้แข็งแกร่งใส่เราเนาะ เมื่อกี้จัดการเก็บไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้ buff โล่จากการเก็บน้องเอริเซียไปเมื่อกี้ แล้วพอเรามีโล่ใช่ป่ะ เราโดน ไป แต่ว่าเอ้ย ไม่เป็นไร ยังมีลิงอยู่แล้วลิงก็เลยช่วยฮิวให้เรื่อยๆจาก skill สำหรับบันฝั่งนู้นตีไม่โดนนะคะ เพราะว่าติด passive แล้วก็ยังไม่ถึงระยะเลือดสำเร็จโทษเลย ก็เลยใช้ฟรีไปเลย แล้วเราก็ ใช้ skill บน จัดการลิงได้นะครับ เนี่ย แล้วก็ทำให้คางุระเด้งขึ้นมาด้วย อ่ะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรต่อไปชิล เฮ้ยรู้สึกมาดีมาดี ดูดีนะ ตัวคางุระมาแล้วครับใส่ skill หินติดไปอีก2นะครับดี ผมเป็นไงเหลือ 3-2 เจอลิงผมไปหน่อยเอ้ย ฝั่งนู้นยังเหลือผีดิบ ตัวแฝดอยู่แต่ไม่เป็นไร รอบนี้มาดูดีฮะถือว่าพวกโลกพวกอะไรช่วยมาครับเรามาเจอทีมสายเวทกันบ้าง โอเคเปิดไปด้วยลิงไหนดูสิ ยอนฮีเขา skill มาเป็นไงเฮ้ยคายเราติดหลับว่ะแต่ไม่เป็นไรคังุระเราจากไปแล้วแล้วก็เกิดมาก็เลยล้างหลับ โอเคคายแล้วก็จะกลับมาใช้ skill แบบเดิมนะครับผม เฟย่าเขา skill มาแรงเอาเรื่องเนาะแต่ไม่เป็นไรเมื่อกี้คังุระเพิ่งตายไปแต่เราเลือดเต็มเนาะโอเคคายเราใช้ skill จัดการไปอีกแล้ว passive ของตัวแฝดบันส์เราก็เด้งโล่มาอีกแล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะมี ตัวเขาก็ตุยไปหลายตัวก็มี passive เด้งเอก เราก็ได้โล่เรื่อยๆเลยทุกคนอย่างที่เห็นนะครับจะเห็น passive C6 นี่มันแบบโคตรเจ๋งนะได้อีกแล้วนะครับเมื่อกี้จากการตุยของลิงก็ได้เอก ตุยของยอนฮี มาเอกปารัวๆรัวๆเฟย่า skill มาแล้วไงผมไม่กลัว ฟิลมาแล้วเหลือแค่ยอนนะครับ มันดีจริงๆนะเนี่ย passive 6นี่เอาเรื่องอะนะ ช่วยได้เยอะจริง แต่ไม่เป็นไรเขาแค่เป็นพีดิบยื้อเวลาเท่านั้น ชิลเลยก็สรุปเลยนะทุกคนแบบว่าตัว Branze & Bransel หรือจะฝาแฝดถ้าถามว่าเก่งไหมต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะจากการทดลองของแคทเก่งมากในฐานะตัว support ทีมกายภาพนะคะเก่งโคตร C6 เนี่ย ทำให้ทั้งยืนถึกยืนนาน แต่ว่าเราก็ไม่เน้นหวัง damage จากน้องอะไรเท่าไหร่นะถ้าจาก C2 ที่ได้รีวิวไปมันก็จะมี damage จากไอ้ skill แบบตีตัวข้างหลังอะไรเงี้ยแต่อันนี้ก็นั่นแหละก็ได้ด้วยแล้วก็เน้นยืนถึกยืนนานด้วยแต่ถ้าเกิดมาเทียบกับ DPS ตัวอื่นอย่างใครแน่นอน Attack มันไม่ได้แรงอยู่แล้วเราก็เลยไม่ได้หวังในด้าน damage เท่าไหร่แต่ Passive สิ่งที่เราชอบมากเลยคือ Passive นะครับ เราได้โล่เมื่อจัดการศัตรูฆ่าศัตรูได้เพราะงั้นยิ่งทำ Attack ตัวแฝดเยอะก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยสู้กับเรายากเพราะเราได้ทั้งโล่เยอะโอเคเพิ่ม Attack เขาด้วยนะแล้วก็สำหรับแคทจุดอ่อนของทีมนี้คือเจอทีมถึก CC พวกลูดี้เกริดัสอะไรอย่างเงี้ยก็คือตีแทบไม่เข้าเลยลำบากมากๆแต่ว่า
ตอนหลังๆมานี้หลายๆคนเจอทีมถึกก็มีการใช้ S แทนอาเรเซียอะไรอย่างนี้ด้วยเหมือนกันเอามาตัดบล็อกตัดฮิวด้วยนะเราก็ทำให้เราสู้ทีมถึกได้เอาเป็นว่าจุดอ่อนก็ยังมีอยู่บ้างแต่ส่วนตัวแล้วคือชอบมากๆไม่งั้นจะมาเปิดเพิ่ม C6 ทำไมก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆดู ให้เพื่อนๆมาดูแบบเป็นวิทยาทานเหรอตัวอย่างเคสละกันว่าเอ้ยถ้าประมาณนี้เพื่อนจะเปิดหรือไม่เปิดละกันเพราะมันเน้นในด้าน PVP เป็นหลักเลยนะคะทุกคนแต่ที่สำคัญพูดมาถึงขนาดนี้ใครถ้ามีแค่ C2 หรืออะไรเงี้ยก็สามารถไปดูได้ใน description แคปแปะไว้แล้วตอนนี้ก็เป็นคลิป C6 ครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แทนกำลังใจในการทำคลิปสรุปข้อมูลใดๆด้วยนะคะพูดผิดลิ้นพันอะไรยังไงก็ขอโทษด้วย เม้นกันอย่างสุภาพได้ขอบคุณครับเดี๋ยวไปก่อนบ๊ายบายครับเจอกันเจอกัน